สวัสดีเพื่อนๆทางช่องครับมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลงสวนเช่นเคยนะครับ วันนี้แล้วเราจะพาเพื่อนๆไป รดน้ำที่สวนกันในช่วงเช้าๆนะครับ ก็ได้น้องเบียร์มาช่วยนะวันนี้ ก็จะใช้วิธี เปลี่ยนจากน้ำหยดนะครับ มาสลับรดด้วย มือกันบ้างนะ ใช้สายยางรดซึ่ง ผม มองว่า ตัวน้ำหยดที่เราใช้รดเนี่ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เพียงแต่ว่าน้ำมันไม่กระจาย ให้ทั่วรากของต้นไม้นะครับ ก็เลย จะมาใช้วิธีการมือรดไปด้วยนะครับ สลับ อาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้นะ เห็นไหมถ้าเป็นน้ำหยดก็จะประมาณนี้ ซึ่งน้ำมันไม่กระจายนะครับเนี่ยอันนี้มะละกอเตี้ยชุมแพนะครับ ทีนี้ ก็เลย เนี่ยเครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ใช้น้ำจากบ่อนี้นะครับ ก็เลยจะมาใช้แบบ รดด้วยมืออะไรแบบนี้นะครับ โดยใช้สายยาง นะครับ พามาเดินชมสวนกันด้วยนะ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ แถว ด้านข้างก็เริ่มทำนาปังกันแล้วนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงมะละกอกำลังสุกนะเพื่อนๆนี่ ลูกใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้นะครับ ก็เมล็ดก็อยู่ที่ประมาณ 300-400 เมล็ดได้นะ สำหรับใครที่รอเมล็ดพันธุ์มะละกอเตี้ยชุมแพอยู่ก็ นะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะว่ายังมีคนอยากได้ไปปลูกไหมอยากได้ไป เพาะที่บ้านบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับ เพราะว่าช่วงหนึ่งผมปิดรับไปยาวเลย ผมยังเคลียร์ออเดอร์เดิมให้ลูกค้ากันอยู่ ก็เลย ปิดรับออเดอร์ค่อนข้างที่จะยาวมากนะ ก็ 2-3 เดือนแล้วที่ผมไม่ได้เปิดรับนะครับเพราะว่าออเดอร์เก่าเนี่ยลูกค้าก็ทักมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทยอยส่งกันแทบไม่หวาดไม่หวั่นก็เลย พักในการรับออเดอร์ก่อนนะทีนี้พอผมเปิดเครื่องปั๊มน้ำเสร็จเนี่ย ผมก็ต้องมาเปิดวาล์วน้ำไว้ตรงนี้นะครับ นี่เอามาแล้วนี่ คือผมจะสลับรดแบบสายยางแบบนี้นะครับ ถ้าเรารดแบบสายยางแบบนี้เนี่ยเราสามารถจะรดถึงใบถึงอะไรได้ด้วยนะ เราก็รดใบด้วย รดโคนต้นไปด้วยรดใบไปด้วยแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือ นะมันจะทำให้ ต้นไม้ของเรามะพร้าวของเราก็ชุ่มชื้นตั้งแต่ โคนไปถึงใบนะครับ จะทำให้เขาแข็งแรง เหมือนกันมะละกอผมก็รดใบไปด้วยนะ เวลาผมรดมะละกอก็รดที่ใบไปด้วย ครับ ยังไม่ได้ดูแลเรื่องหญ้าเลยนะหญ้าขึ้นเต็มเลยเนี่ยมะละกอก็เริ่มสุกเยอะนะครับ เวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ย ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับ พยายามรด ให้ทั่วต้นทั่วใบไปเลยนะครับ มันจะทำให้เขามีความชุ่มชื้นของน้ำได้ดี แล้วก็ ป้องกันโรคได้ดี แล้วก็ทำให้เขาโตแข็งแรงได้ดีกว่า ที่เราจะรดแค่โคนต้นอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะ วันนี้จะ ยากหน่อยนึงนะ เพราะว่า ทั้งดึงทั้งรดนะครับ อันนี้กล้วยตานีด่างนะครับ กล้วยตานีด่างสวยมาก ครับเดี๋ยวจะรดฝั่งนี้มาเลย จะดูวุ่นๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ปกติถ้าผมยืนรดเนี่ยต้องให้อีกคนนึงถ่ายคนนึงรดน้ำในทีนี้ก็ช่วยกันรดทั้งสองคนกับน้องเบียร์นะครับ เบียร์ก็จะรดอีกฝั่งนึง กำลังออกลูกนะกล้วยด่าง จะมีกล้วยหอมทองนะครับ ปุ๋ยที่ใช้นะครับ ก็มีปุ๋ยคอกกับปุ๋ยขี้ไก่นะครับ มีปุ๋ยขี้ไก่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอินทรีย์นะครับ เป็นหลัก เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆ เดินรดสวนกันแบบยาวๆไปเลย เนี่ยอย่างต้นไม้พวกนี้นะครับ เวลาเรารดเราก็พยายามรดที่ใบไปด้วย ฉีดที่ใบไปด้วย ฉีดที่ใบไปจนถึงโคนเอาแบบชุ่มๆชุ่มๆไปเลยนะฮะ ได้ 3-4 วันค่อยรดทีนึงอะไรแบบนี้ ที่เหลือเราก็ใช้น้ำหยดช่วย เพราะลำพังน้ำหยดนะเพื่อนๆมันก็ได้อยู่แต่มันไม่กระจายทั่วถึง รากอะไรแบบนี้ เหมือนกับเราฉีดรดเอง แต่ฉีดรดเองข้อเสียเราคือเรา ต้องมีเวลานะครับอาจจะเป็นวันหยุดหรือว่าช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรแบบนี้ นี่นะครับ ต้นนี้เนี่ยเหมือนจะมีแมลงมารบกวนนะเราต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยเนี่ย ดูละ อันนี้ผมเพิ่งลงเกลือไป เมื่อวันก่อนนะครับ ลงเกลือสำหรับมะพร้าวน้ำหอม เนี่ยอย่างนี้เป็นโรคใบไหม้นะครับ เราก็ต้องดูแลนะต้นนี้ เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องดูแลกันไป ไม่งั้นใบไหม้ใบแห้งตายนะครับ มันจะมีพวกแมลงมารบกวนเขานะอยู่ตรงกลางของยอดมะพร้าวนะครับ ขอลดใบก่อน ก็เอาแบบชุ่มๆชื้นๆไปเลยเอาเต็มที่ไปเลยนะครับ ทำสวนเนี่ยต้องมีเวลาด้วยนะ มีเวลาให้กับมันนะถ้าเกิดเราปลูกแล้วเราทิ้งเราปล่อยไปเลยเนี่ย ก็โอกาสที่ให้มันจะสวยมันจะอะไรก็น้อยนะครับมันมีโอกาสตายเป็นเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ดูแลนะครับ อันนี้กล้วยหอมทองนะ นี่ครับเวลาเรารดก็ฉีดไปถึงใบเลยนะครับ คือต้นไม้เนี่ยใบมันไปถึงไหนนี่รากมันจะไปถึงนั่นนะ เราก็พยายามรดให้มันเป็นวงกว้าง เพราะรากเขาจะเดินไปไกลด้วยนะรากเขาไม่ได้อยู่แค่ตรงโคนต้นอย่างเดียว ขอฝั่งนี้ด้วย ยืนรถ นี่บรรยากาศที่ท้ายสวนนะครับ รดแล้วก็รดอีก สังเกตอยู่ที่โคนต้นมะพร้าวนะครับ ก็จะเห็นเกลือนะครับ ก็จะเห็นเกลือ คือเกลือเนี่ย ผมเอามาโรยใส่ต้นมะพร้าวก็เพื่อที่จะให้เราหลอกมันเหมือนกับเรา มันเป็นน้ำกร่อยนะครับ ให้มีความเค็มบ้างอะไรเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมเขาจะชอบน้ำกร่อย เหมือนที่อยู่ที่สมุทรปราการ สมุทรสาคร บ้านแพ้ว อัมพวา อะไรพวกนี้เขาจะใช้น้ำกร่อย น้ำเขาจะเป็นน้ำจืด ลงมาปะปนกับน้ำเค็มนะครับ เราก็เลียนแบบธรรมชาติ บางต้นนี่ขาดน้ำก็ไม่ค่อยสวยแบบนี้นะครับ เนี่ยต้นที่ขาดน้ำ ไปเรื่อยๆนะ วันหยุดก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่กับสวนนะครับ คือมือนึงรดสวนมือนึงถือกล้องนะครับ ก็อาจจะ ลำบากหน่อยนึงนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะ ปกติรดสวนผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ไม่ค่อยได้คุยกันไปด้วย ก็ถือโอกาสคุยกับเพื่อนๆไปด้วย เพราะว่า เพื่อนๆทางช่องอยากจะทักถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเราทำสวนเนี่ย เราทำแบบไหนรดสวนยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอ่ะ ก็พยายามลงคลิปให้ พยายามจะลงคลิปให้ถี่ขึ้น